โปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิ้วเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม
หนึ่งตี้หนึ่งตี้
มึงเห็นได้หรอกกูไหมกูไม่เห็น
ตี้เรานี่ไหม
บอก
ลงมาแล้วนี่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 มันลงมาฝั่งนี้
Enemies ahead! Ahead!
ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
Enemies ahead!
ไหน
มันอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนั้นเลยฝั่งที่วิ่งไปแหละ
Enemies ahead!
กูจ้า แต่แล้วไม่เป็นแล้วสอง
อย่าหาท
ตัวเดียวตัวเดียว วันแมนวันแมน
ใช่เปล่า
เฮ้ยมันลงอีกมันลงอีก
อ่ะเมื่อกี้มึงบอกวันแมน
เครื่องบินเพิ่งมาส่งมัน คิดว่าสิขากูได้มันก็ลองเบิ่ง
ำอือ
บ้านนี้ปะเนี่ย
ข้างหน้านะเปิดเบอร์สอง
แต่
เดี๋ยวนะผมหาหมวกก่อน สวย โอเค
แม่งโทรศัพท์ เหงื่อออกแล้วโทรศัพท์ลื่นเลยว่ะ
โอ้
โอ้โหโทรศัพท์แม่ง
เฮ้ย
โอ้ เอ้าก็เจอ
มีคนยิงไปทางนู้นอะ
Watch out!
หมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้านนี้
Watch out!
ยังไงเพื่อน
สองตี้ครับสองตี้
ทราบแล้วสองที่
ไปทำสองปีมันคงไม่ยิงอีกหรอก มันก็ต้องสิบสองตีแหละ
อืม
โอ้ยเอาวะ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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปาดยิงกันเนาะ
รอด้วยรอด้วย
ปักปักปักวะ
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยรอรอรอ
Marked a location.
โอ้ยเขียนรอแล้วงัดแม่งเลยดีกว่า
อ๋อมึงยิงกูทำไม
มัน
ที่นี้หมด
บะ
ก็เพราะกูอยู่นั่นแหละมันเห็นผมคนเดียวเพื่อนมันไม่เห็นพวกนายหรอกตายเลย
หลังคาบ้าน เจ็บมาก
สวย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 แพทย์สนาม
อ่ะ
อื้อหือน็อกไปหนึ่งนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวอลกูดิ
เออหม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 อ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมันมายังฮัลโหล
อย่างอย่างอย่างชูเพื่อนก่อน
หมอกำลังไปหมอกำลังไปหมอกำลังไป
คอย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 กูนะติดตามไหมต้องไปช่วย
มันมาแล้วมันมาแล้ว มาจากข้างหลังบ้านนี้
ไปไปไป
Marked a location.
ชิดบ้านพี่ทิวบ้านพี่มีชิดอยู่
ชี้ชี้คุมกันคุมกัน
เฮ้ย
มีคนอยู่ใกล้ในบ้านนี้เลยในบ้านเลย
น็อกหนึ่ง
มันน่าชุบเพื่อนมาผมยิงเพื่อนมันน็อกในบ้าน
ทัดทัดทัดจะไปไหน
ระเบิด ห่วย แม่งเอ้ยปืนเสือกเป็นทีนัดอีก
หมดยังครับ
กระดอก
มันอยู่ที่นี่
หมดแล้วใช่ไหม
มันอยู่
น่าจะ
ห่วยห่วยยังมีอีกวะ
เอ๊ะ
ยกเป็นชาวล็อกเลยเพื่อนกู
หมดด้วย ป๊าดแพ้สนามวะ
ทราบรับทราบ หมอมาแล้ว
<laughs>
เอดับตกตอนนี้เพื่อนฮัลโหล
เออเอาเถอะ พอขาดกระดิ่งไม่รู้ว่าเป็นหรือ โอ้โห มึงให้ leader เขานำเราเป็น support นี่หว่าเนี่ยนะเรา
leader อะไรผมเต้นไม่เป็น
โถ่
เชียร์ลีดเดอร์
<laughs>
นะ
เฮ้ยเรามีรถเรามีรถ มีอะไรบ้างอะมี เอ ดับเบิลยู ปะ ในกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ภาษา
ไม่มีว่ะ
ไม่มาตีบ้านกูวะกูเล่นเกมแหม
มีกอซ่า
ภาษามันต้องใส่เก็บเสียงหรอปะ
ใช่ครับกอซ่าเก็บเสียงครับ
เออขี่พวกตีบ้านกูวะ
โอ้วะ
จาก
ตีตีหน้ามาดิเพื่อน
หลายรอบ
ไปเราไปเข้าไปเราไปเข้า
ตาอี
โอ้หมอไม่มีสมุกเลย เดี๋ยวหมอเขาเก็บสมุกแป๊บ มีสมุกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว แค่ไหนก็แค่นั้นนะไปไม่มี อะไรเพี้ยนฮัลโหล
<coughs>
โอเคผมเติมน้ำมันอยู่ครับ
รับทราบ
เนี่ยตีบ้านอีกแล้วเจอคนเจอคนเจอคน
Marked a location.
เออไปยิ่งไปยิ่ง
โอ้โหบ้านเกือบพังไหม
เออพอได้ยินรถ
ทิวคูณหกป่ะ
มีแล้วพี่ใครมายิงผมมาวะ
อ่ะทิวอี้พี่มีคูณหกสองอัน
ผมมีแล้วพี่
โอ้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 
วัดดิเอา
ทางโอ้
จะวัดก็มา
มันจะมาจากไหน
จะวัดก็มา
ห่วย ไม่มายิงวะ
ได้สโมกแล้ว
เนี่ยยิงเหลือ
Watch out! Watch out!
ฝั่งฝั่งนู้นครับแล้วก็ บนเขาอ่ะแถวบนเขานั่นแหละ ปะ เสียเวลาขับรถกันแม่งเลยดีกว่า
อืม
โอ้ลังหินมันอยู่ลังหินโอ้ทำไม
เฮ้ย
พุทโธพุทโธ
ใครมาใครมาพี่แก๊ป
ฝั่งนู้นน่าจะฝั่งนู้นแหละ
ความหวัง
ทำไม กูสมมติเดี๋ยววะ
ไอ้ท่านขวาน
โอ้โหมันขยันยิงจังวะ
เออ
นั่นแหละเออเออเออ เราไม่มีสโมกเลยนะเพื่อน
อ่าผมมีสโมคครับขึ้นรถปะ เราต้องไปแล้ว รถเราอยู่ไหนอะ
อยู่
หัว
ระเบิดไปแล้วมั้งข้างหลัง
โอ้โหเย็ดแม่รถกูพังหมดแล้ว
แลนเลยเพื่อนแลนแลน
แลนเลยฮะโอเคครับ
พี่เบิ้มคุณสุดาทิพย์บอกว่าอวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะ
อวยอวยพรไปแล้ว
เอาเหรออวยพรตอนไหนวะ
ผมอวยพรแล้วผมขอให้พนมมือแล้วก็ นะโม
อาปู
อุ้ย
เครียดอะไรไป
โอ้ยสไนด์อยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ยเพื่อนตัวสไนด์อะอยากได้อะ อยากได้อะ
โอ้โหโอ้โห
ยิงกูอยู่นั่นเนี่ยเออเออเออ
ชิดเคชิดหน้ากูแล้ว เฮ้ย ขี้อะไรเนี่ย
ที่บอกกูซ่ายืนให้ยิงฟรีนะ
เอา เอาแม่งไอ้ตัวนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
บอย มันอยู่ข้างป้อมมันอยู่ข้างป้อมข้างป้อม
Enemies ahead! Ahead!
ข้างป้อมข้างป้อม
พร้อมไหนวะ
ช่วยหมอด้วย ช่วยอุ๊ย
ไหน
อยู่เยอะเยอะเยอะ มันอยู่ข้างบนมันป้อมเหี้ยมันอยู่ข้างบนโน้นโน้น
มันอยู่ป้อมนี่ตัว นึง
Enemies ahead!
อยู่เดียวได้
ของอยู่เจ็ดของของ
เออโอ้โห สวยมากเพื่อนสวย
อยากได้สไนด์อ่ะโอ้โหแต่กูไม่ไปแล้ววงเล็กแล้ว
เมื่อกี้ทิวปาระเบิดซ้ายมันวิ่งสุดระเบิดมันทำไมวะ
มันอาจจะใส่หูฟังผิดด้านพี่
มันวิ่งเข้าหาระเบิดใช่
ขอขอดูแลตัวเองก่อนเอาอีกเหี้ยวง ไป
เฮ้ย ใครมันจอดรถแบบนี้วะเนี่ย
มันมันความจริงมันเป็นต้นไม้เว้ยต้นไม้มัน งอกออกมาเป็นรถ
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ ความจริงรถมันก็เป็นพืชไม่ไม่เคยเรียนฟิสิกส์เหรอเอ้ยไม่ใช่เนี่ยชีวะต้นไม้เป็นพืชชนิดหนึ่ง
ไม่เรียนพี่ผมจบศิลป์จีนมา
รถ รถก็เป็นพืชชนิดหนึ่ง เป็นพืชเป็นซ้อน
วิชาอะไรครับพี่
คนคน
ชีววิทยา
Watch out!
อยู่เนินต่ำ
บอก
ผมจบศิลป์จีนอังกฤษมาพี่ผมไม่ได้เรียนชีวะ
เนี่ยเราเลยไม่รู้ว่าความจริงรถยนต์มันเป็นพืช
นอนอยู่ตรงนี้ตัวนึง
Marked a location.
ไหนวะเพื่อน
แม่งเอ้ยบั๊กไอเวทเนี่ย
ไหนอะ มาสมาส
ช่วยหมอด้วย
เออออกหลัง หินมัน
Watch out!
เอ้า
นอนหลังหิน
หมอ
เอาหมอไม่มาทีอะหมอ
มันยังกำลังไปช่วยหมอ
Help!
ช่วยหมอด้วย
เคเป็นหมอเฉยเลย
ปัดไปข้างหน้าหน่อยสโมกกับเอ
หมอวิ่งหมอวิ่งก่อน
น็อกวะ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 
หมอวิ่งค่อยๆคันมา
เอเอ
ว่าว่าว่า มันอยู่ไหนวะ
ค่อยๆคันมาหมอ
มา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 
กูอยู่นี่ช่วยกูด้วยมันอยู่
หมอเก็บเลย
มันอยู่ทางนั้น
Enemies ahead! Ahead!
ตรงนั้นมีสโมก
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
ป้าบเกาะ
อย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวเลือดไหลอยู่นิ่งเดี๋ยวเลือดไหลยุบบนตัว
เกาะกูแดง
เดี๋ยวแผลหลุด
เกาะ
คอยคอยคอย
เกาะกูแดงเบิร์ด
โอ้ยมันอยู่ข้างหน้าหมดเลยนี่ว่า
เกาะเหลืออยู่ เกาะเหลือสิบผู้เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ บวกไปชั้นสองเกาะเหลือเหลือเหลืออยู่สี่เปอร์เซ็นต์
หมอวิ่งตามมาดิหมอ
ไอ้เหี้ยให้หมอกินยาแป๊บ ฮะ เชื่อก่อน
บ้า
ไปครับไปไม่ได้
โอ
ไป้
เอื้อ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู